ก็ สวัสดีครับผมเจ้าบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ดวันนี้ผมพาทุกคนทุกท่านมาอัปเดตการ สร้างทางรถไฟคือตอนนี้ เขาเตรียมพร้อม รางไว้ วางรางรถไฟทุกคนรางรถไฟนะเตรียมพร้อมไปได้ไง ทั้งสองข้าง นู่นไปทางนู้นอ่ะบ้านโพนทองน้อยนู่นน่ะตรงจุดนู้นนะ ตรงของจุดบ้านโพนทองน้อยเขาก็เตรียมพร้อมอยู่เตรียมพร้อมที่จะวางรางซูมให้ดูได้ แต่ว่า สะพานข้ามยังไม่ทำตอหม้อก็ยังไม่เทคอนกรีตอะไรนะไกลๆนะก็เตรียมพร้อมไว้แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่นะเขาจะมาวางหรือคือเตรียมพร้อมเอาไว้ เรียงเอาไว้ไงเรียงรางรถไฟไว้ ข้างเตรียมพร้อมที่จะ วางหมอน เนี่ยหมอนรถไฟตัวนี้ แล้วก็จะเอารถไฟเนี่ยเอารางเนี่ยขึ้น เขาก็เตรียมพร้อมก็อัดบดอะไรนู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ ทุกคนแค่ค่อยเครื่องอัดบด ให้พื้นเสมอไง นะก็มีเครื่องอัดบดอยู่นี่ไง มีเครื่องนะอัดบดเป็นหินวาง พวกหินพวกอะไรไว้ไง หินพวกหินไอ้ที่พวกเศษไม้อะไรเนี่ย วางอัดบด อยู่ไกลๆนี่นะ ขึ้นเดินตรงนี้ ทาง แต่หมอนเขาจะวางตรงสะพานนี้ผมยังสงสัยอยู่เขาจะใช้หมอนรถไฟวางอีกแบบไหนนะ ก็คอยมาติดตามชมคลิปทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนเขาก็ทำเป็นวางเอาหมอนวางบนรางบนสะพานเนี่ยสะพานรางรถไฟเนี่ย สะพานเนี่ย สองข้างทางอยู่ เดินทางมาตรงนี้ ขึ้นบนไหนเป็นทางเดินเนี่ย ของคนเดินเนี่ยแล้วก็รอไง รอไอ้ โครงสร้าง ทางรถไฟ น่าจะเทคอนกรีต เนี่ยจุดเอาคอนกรีตอยู่ตรงนี้แหละ สำนักงานของ รถไฟอยู่ตรงนู้นนะอยู่ข้างนู้นนะนู่นนะ อยู่ตรงนู้นแหละเป็นสำนักงานไง แล้วตรงข้างหน้าฝั่งนู้นนะไกลๆจะเป็นโรง ฝั่งเนี้ย มันจะเป็นไอ้ โรงงาน เอาคอนกรีตไงผลิตคอนกรีตด้วยว่าเทเนี่ยเททั้งหมดเทตอหม้อตอสะพานอะไรที่เขาทำนี่แหละ กดเดินระมัดระวังหน่อยทุกคน นี่ไงเขาไว้เทคอนกรีตเนี่ย ทรายก็มีแบบไว้เทไง มา จุดนี้ผมมาอัปเดตตั้งแต่ตอน เป็นเดือนแล้วทุกคนแต่ตอนนั้นยังไม่อัดคอนกรีตยังไม่อัดหินลูกรังอะไรเลยนะตอนนั้นผมมายังเป็นดินอยู่เลย ก็ยังเป็นดินเป็นอะไรเนี่ยตอนนี้เขาลงอยู่ไหมเขาลงเป็นไหน เป็นคอนกรีตนะเนี่ยเขาเรียงรางเห็นไหมทุกคน เนี่ยหินรถไฟมันใหญ่จริงๆเนาะ นะ เนี่ย เขาเรียกหินอะไรทุกคนเนี่ย หินต่างเพื่อนเลยหินที่วางหมอนรถไฟอ่ะ ใครรู้บ้างทุกคนเป็นหินภูเขาไฟเหรอเนี่ยหรือหินแกรนิตเหรอ เนี่ย เป็นหินที่แปลกนะ หินใหญ่แล้วก็หิน แน่นดีด้วยทุกคน เนี่ยที่จะวางหมอนเนี่ยที่จะวางตรงนี้เริ่ม เขาคงจะเริ่มวางจุดนี้ไล่ไปละจุดเนี่ย ตรงจุดเนี้ยตรงจุดสะพานนี่ตรงช่วงสะพานเนี่ย จะเริ่มตรงนี้ก่อนตรงนั้นต้องเทคอนกรีต อาจจะเท ให้เชื่อมตรงนี้ไงเนี่ย น่าจะใช่นะอาจจะเทเชื่อมตรงนี้ไงเนี่ย เทติดตรงนี้ไงเนี่ย ติดไปนี้ตรงนี้ก็เทคอนกรีต เทคอนกรีต เนี่ย เอาเทคอนกรีต จุดนี้น่าจะเป็นเทคอนกรีตนี่ไง เนี่ยคือต้องเทคอนกรีตตรงนี้แล้วก็เนี่ยเขาเริ่มตรงนี้ก่อนไง เขาก็จะทำไงเนี่ยก็จะอัด นี่ไง นะ ขึ้นมาทุกคนเป็นหินที่ใหญ่จริงๆทุกคนหินก้อนเบอร์เรอบาร่าเลย หินอะไรเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ก้อนใหญ่นะ นี่เห็นไหม เนี่ยเขาก็เริ่มอัดไงเนี่ย รถมาแล้วไง รถ10 ล้อไอ้รถพ่วงใหญ่รถพ่วงยาวน่ะเขาน่าจะมาเทแล้วนะ เขาน่าจะเทหินแล้วล่ะคุณ เนี่ยเขาเตรียมแล้วไง เนี่ยเตรียมวางหมอนแต่ว่า เขาจะวางหมอนวันไหนก็ไม่รู้ทุกคนวางหมอนรถไฟแล้วเอารางใส่นะ ต้อง พยายามมาเช็ควันเว้นวันเลย เช็ควันเว้นวันเอางั้นเลยทุกคน หรือ2 วันมาเช็คทีนึงนะ ผมจะถามเขาเอาไว้เลย ว่าวางตอนไหน ไม่ใช่ทุกคน10 ล้อนู่นนะ หรือเขาถอยเหรอ ไม่ใช่ทุกคนเขามาหินเอาหินไหนลูกรัง นะ นั่นก็ถอยจริงๆทุกคน เห็นไหม นะ เขาถอยเอาหินมาเนี่ยหินอย่างเงี้ยเนี่ยเอาเทไง10 ล้อเลยนะ เห็นไหม ข้างล่างก็จะมีเครื่อง คล้ายๆเครื่องรีดอัดก็เรียกเครื่องอะไรเครื่องอัดหินเลยอัดหินให้เสมอเลย เสมอเพื่อวางหมอนรถไฟไง มาแล้วเห็นไหม โอ้ กว่าจะได้ กว่าจะต่อกันได้แต่ละรถแล้วต้องรอหินก็ต้องจะเอามาจากไกลด้วยเลย นี่นะ เขาถอยอยู่นั่นนะ เทแล้วเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดู โอ้นะ ชนแล้วมั้ง ถอยชนไอ้รถนี้แล้วมั้งนี่ บอกช้าเกิน นะ เนี่ย หินก้อนใหญ่ๆเนี่ยเป็นหินไอ้ วางหมอนรถไฟนะทุกคน
Yeah.
นี่แหละ คือ
Sometimes I get so mad, there's no controlling me.
เขาจะ
My thoughts get so bad, I'm like,
สงสัยเขา น่าจะเทให้เสร็จก่อนไง
I might grab a bat, I don't know.
เทให้เสร็จแล้วก็
My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes.
เนี่ยเขาจะเทใส่ไอ้
I lost all feeling from my head to my toes.
เนี่ย 10 ล้อจะเทใส่
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
นี่ไง เครื่องซี นุอย่างเงี้ยนะ
So have you ever felt betrayed?
เดี๋ยวดูวิธีเขาทำนะทุกคน
Switches how you see things, realize something needs change.
ผมก็ไม่เคยเห็นนะ เขาจะรีด หินลง
'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up.
เขาจะรีดยังไง นี่ รีดหิน
'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement.
เขาจะรีดยังไง เนี่ยเขา ใส่
I know there's no turning back.
น้ำแล้วเห็นไหม
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it.
ดู วิธีทุกคน
I know there's no turning back.
เทใส่ กระบะ
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back.
นะ
I lose my shit, I go crazy when I'm mad.
นะ เขาเกาะไปเลยเห็นไหม เกาะรีดไปเลยเห็นไหม
And I ain't gon' quit, you shut the fuck up real bad.
ทุกคนนะ โอ้ เขาเกาะเอาพอดั้มขึ้น พอดั้มเสร็จก็รีดเลยไง ค่อยๆรีดไปไงก็มีที่กวาดข้างล่างอีกทีนึง
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue.
กวาด ไปอีกทีนึงไง นะ
Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
เห็นไหมเขากวาดไปอีกทีนึงไง คือเทแล้วกวาดแล้วก็มีเขาเอาติดกับสิบล้อไปด้วยสิบล้อรถดั้มอ่ะ ที่ดั้มดินอ่ะเขาเกาะไปด้วยเกาะแล้วก็ดึงไปเอาสิบล้อดึงลากไป ดึงลากไปแล้วตัวที่เขานั่งอยู่คนที่อยู่เขากวาดด้วย ก็จะกวาดไปด้วย เอ้ยหัวหน้า ไอเขาวางหมอนตอนไหนเนี่ย
วางหมอนน่าจะเป็นหลังสงกรานต์ครับ
อ๋อหลังสงกรานต์นี่เราทำแบบนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ต้องเตรียมงานก่อนครับ
อ๋อเตรียมงานก่อนครับ
ใช่หลังสงกรานต์
งานสงกรานต์เลยโอ้อยากดูตอนนั้นจัง
ก็เดี๋ยวได้เห็นตอนนั้นแหละครับแดด
ช่วง ย่างสงกรานต์เสร็จก็ประมาณวันที่16 17
ใช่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 ก็เดี๋ยวทางบริษัทหยุดช่วงก่อน
อ๋อหยุดสงกรานต์กี่วันล่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูตามตารางของส่วนกลาง
อ๋อสงกรานต์ใช่ โอ้เกิดมาเพิ่งเห็นนี่แหละเห็นแต่ในโทรทัศน์ เห็นแต่ในทีวีของฝรั่งนะ อยู่บ้านหนองดงก็ใช่นะ
อ๋อ
อืมเริ่มมาทำมาเยอะแล้วทำไล่ทำมาแจกเชียงขวัญมาหมดแล้วก็เลยมาตรงนี้ก็ทำมาสองสามคลิปแล้วกับเนี่ยก็เลยมาอัปเดตอีกทีนึง ก็จะเก็บไว้ เพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ได้นะเพราะว่า ใช่เพราะว่ามัน ทำเป็นประวัติศาสตร์ชั่วลูกชั่วหลานเราเนาะได้เห็นคลิป <laughs> เราตายไปคลิปเราก็ยังอยู่ นี่มันเขาเรียกหินอะไร
หินประหลาดครับ
หินบาลาดเลย
ครับ
มันมีความเป็นยังไง หมายถึงความแข็งความ
แข็ง ใช่
พอๆกับเกนหญิงไหม
ใช่เป็นหินผัดซ้อครับ
ปัดซ้อเหรอ
ครับผัดซ้อ ก็ ไซส์จะใหญ่หน่อยครับ
ใสใหญ่
ครับ
สูสีกับเกนดิกนะ
ใช่ครับ ใกล้ๆกัน
นี่พวกนี้มาจากไหน
อันนี้มาจากสุรินทร์ครับ
อ๋อจากสุรินทร์
ครับ
อ๋อสุรินทร์ ต้องหินตรงนี้เลยใช่ไหมที่จะทำที่จะใช้
ก็ถ้าหินที่ลงโม่ที่ส่งคุณสมบัติทดสอบผ่านนะครับก็จะเราจะได้นำมาใช้เราต้องขออนุมัติก่อนที่นำมาใช้ครับ
โอ้ต้องให้ลงหม้อต้อง
ต้องใช่ต้องผ่านขั้นตอนการทดสอบ
การทดสอบก่อนอ๋อ
ครับ
อืม
ถึงจะเข้านำมาใช้ในโครงการได้ครับ
อืม เอาแล้วหัวหน้า รางไอ้หมอนเนี่ย
ครับ
หมอนนี่เราต้องวางห่างไหมห่างมากไหม
ใช่ครับ
ห่างกันใช่ไหม
ต้องเรียงห่างกันประมาณระยะประมาณ60 เซนครับในทาง
อ๋อ 60 เซน
ครับ
อ๋อ ถามเป็นข้อมูลไว้เฉยๆว่าเก็บไว้ในคลิป <laughs> อืม
ครับผม ใช่ครับอันนี้เรากระจายไว้เพื่อรองานติดตั้งนะครับ เป็นจุดๆไว้
อืม อืม แล้วรางเนี่ยมันจะเป็นรถเครื่องจักรใช่ไหมที่ทำที่
รางจะใช้ใช่ครับเป็นงานของเป็นเครื่องจัก
เป็นเครื่องจักร
รถเป็นแมคโครแล้วครับเป็นงานติดตั้งครับ
ใช้แบคโฮเอาเลย
ใช่ครับใช้แมคโครตอนยกวางยกอะไรครับจะเป็นแมคโคร
อ๋อแล้วก็ใช้
แต่ส่วนถ้าเป็นการยกอัดหินเนี่ยจะเป็นรถเป็นขบวนรถงานนะครับ เป็นรถอัดหิน
โอ้
รถเกียร์
เหมือนกับรถฝรั่งไอ้ที่เขาทำกันโอ้มันต้องอัดอย่างนั้นด้วยใช่ไหม
ใช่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  ใช่ครับต้องยกอัดตามแนวครับผมตามดีไซน์เลย
อ๋อ เอาหินนี้มันกองอยู่ไหนหินพวกนี้เอามาจากไหน
นี่ครับสต็อกไว้อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยครับ
อ๋อใกล้ๆนี่เองอ๋อที่ขายที่ผ่านมาเห็นอยู่
อยู่ตรงไฟ
อ๋อขอบคุณอย่างมากนะหัวหน้านะ
ครับ ฮะ ตาไม่ดีเหรอ
<laughs>
ตาไม่ดีซะแล้ว
จัด ดำแล้วใช่ไหมเขา ตัวเอาวิทยุคุยแล้ว เราดูจากรถ คนเดี๋ยวดูจากรถเนี่ยฮะ รถดำเลย ผมว่าเอามาไกลหินไม่ใช่อยู่ใกล้ๆทุกคนที่ผมผ่านมาด้วยแหละอยู่ตรงประมาณห่างที่ประมาณสักประมาณโลนึงนี่แหละ ก็จะมีรถไอ้ แบ็คโฮตักอยู่ตรงนั้นอยู่ที่เห็นที่ผมจอดรถ แล้วก็ดึงไปจ้ะเห็นไหมแล้วก็จะดึงไป นะ ดึงไป ก็หลังเมษาทุกคนก็คงจะวางหมอนและรางรถไฟอันนี้ก็เขาทำตัวไว้ที่ทำเอาหินมาทำไว้รางหมอนรถไฟแล้วก็จะอัดครับอ่ะคนมาอัปเดตให้คุณผู้ชมกันแล้วนะ เนี่ย อ่ะ ก็จุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวพาไปอีกจุดหนึ่งทุกคนจุดที่ว่าตอก เสาเข็มข้ามไอ้สะพานตรงที่ผมถ่ายไว้ตั้งนานแล้วที่มีรถ ไม่ใช่ตอกหรอกผมน่าจะเจาะเสาอะ นั่นนะเป็นที่คุยกับหัวหน้าเขา มันเป็นหินอะไร ฟัดไลเนี่ยมันรุ่นเดียวกับเจนดิกเนี่ยก็ใช้นี่ไง ก็ถามได้ใจหน่อยนะ ก็หัวหน้าคุยกับหัวหน้าเขาแต่กี้ก็ยังดีหน่อยหัวหน้าเขาก็ไม่ว่าเลยถ่ายคลิปเขาก็ให้ข้อมูลอยู่ ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนทุกอีสานที่ผมชักหนึ่งช่องนี้นะครับ ผมก็จะอัปเดตนี่แหละ จนเอาแบบว่า ให้เสร็จเลย2 ปี 3 ปีเนี่ย จะถ่ายให้คุณได้ชมกันอัปเดตให้ชมลงให้คนชมทุกวันทุกวันในจุดละจุดแต่ละจุดตั้งแต่นู่นแหละอำเภอเชียงขวัญเดี๋ยวอำเภอเชียงขวัญผมจะไปถ่ายจุดหนึ่งอยู่ ผมเห็นอยู่ที่เขาทำผ่านตัดวัดนะทุกคนผมจะไปถ่ายตรงวัดนั่นแหละคนที่ชมกัน แต่วันนี้มาตรงที่เขาเนี่ยเขาเทหินที่จะวางหมอนทางรถไฟนะ นี่คือเขาวัดเอาไว้ไงเขาวัดอยู่ตอนที่ เนี่ยเขาวัดเอาไว้ก่อน ไม่รู้เขาจะทำอะไรนะเขาวัดไว้เขากะระยะไว้อะไรไม่รู้นะนี่เห็นไหม เขาวัดไว้อยู่ นี่คือเขา อัดเดี๋ยวหน่อยเขาใช้เครื่องนะมั้งเนาะเครื่องที่วิ่งกระชี้อัด นี่ยังไงผม ก็ไม่เห็นนะนี่เห็นไหมหน่อย แล้วก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวโพนทองคนลูกสายผมสักหนึ่งช่องด้วยครับผมพูดผิดพูดพลาดประการใดผมก็ขอ กราบขอโทษขออภัยให้ ท้ายคลิปนี้ด้วยนะครับผม ฝากกดเตรียมติดตามกดแจ้งเตือนครับเกี่ยวกับการสร้างทางรถไฟให้คนได้ชมกันแต่วันนี้มาอัปเดตตรงจุดที่ว่า เขาลงเนี่ย ไอหิน เพื่อวางหมอนรถไฟก็หลังสงกรานต์ทุกคนหลังสงกรานต์เดี๋ยวเจอคลิปผมทุกคนมาชมคลิปผมอีกทีหนึ่งผมจะมาถ่ายคลิปทุกคนได้ชมกันเพราะสงกรานต์เขาต้องหยุด16 17นั่นแหละผมจะมาถ่ายคลิปช่วงเขา เนี่ยลงไอ้ หมอนรถไฟกับรางคนนะ แล้วก็ฝาก กดติดแจ้งเตือน รอรับชมคลิปใหม่ๆผมลงคลิปทุกวันทุกคน เกี่ยวกับการสร้างทางรถไฟนี่แหละจะอัปเดตให้คนได้ชมกันทุกวันทุกวันเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิป ติดตามผมได้ติดตามชมคลิปผมทุกคลิป เกี่ยวกับการสร้างทางรถไฟอัปเดตการสร้างรถไฟแต่คลิปวัดก็จะมีหน่อยนะผมจะไปอัปเดตคุณถ่ายคลิปวัดเก่าแก่โบราณแหละทุกคนเดี๋ยวผมพาไปถ่ายคลิปให้คุณได้ชมกันเกี่ยวกับวัดกับลานิดๆหน่อยๆนะยังไงก็ เปลี่ยนบรรยากาศทุกคนคลิปบ้างดู คลิปหน่อยๆนะช่วงสงกรานต์เขาหยุดกันก็อาจจะไม่ทำอะไรกันไง ก็กว่าจะ มันไม่มีใหม่ๆไงนี่ก็ รอชมคลิปอัพแล้วกันนะครับ ช่วง หยุดครบหยุดช่วงหยุดสงกรานต์3-4 วัน ฝากติดตามช่องยุทธบ่าวโพนทองคนอีสานช่องเราขอสวัสดีครับผม